สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ทุกคนเล่นทั้งวันของเรางวดประจำวันที่ค่ะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เอามารับความหมานความเฮงความปังกันนะคะ แนวทางของเราก็หลากหลายแนวทางซะเหลือเกินนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เยอะมากนะคะ แนวทางไม่รู้จะไปตัวไหนบ้างแอดวสันเอาลองดูเด้อค่ะแอดก็เอาแนวทางมานำเสนอมาฝากนะคะ ชอบแนวทางตัวไหนนะคะ ก็จัดนะคะ ขัดแนวทางตัวไหนก็ผ่านค่ะทุกคนนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็จะมีลงแนวทางเอ่อส่วนมากจะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ เสาร์อาทิตย์จะเป็นรัฐบาลไทยอ่ะได้ยินชัดเจนไหมเนาะจ้ะจะมีลาวสตาร์อาจารย์ปัญญา มีดาววีนะคะ มีเล่นทั้งวันนะคะ เป็นตัวเด่นเล่นทั้งวันนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้มันจะมาเล่นทั้งวันของเราไหมนะคะ เอ้ยแต่มันเข้าดีด้วยค่ะ เล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันเนาะกำลังวันนะคะ เลขกำลังวัน มาดูกันค่ะทุกคนดาวนะคะ เมื่อคืนนี้แอดโดนดาวสอยนะคะล่วงเลยนะคะอหย่างวะตายแอดแลดนะคะ ได้กันอยู่บ่เนาะค่ะทุกคนนะคะอ่ะก็ลองพินิจพิจารณากันดูเด้อค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แนวทางหลากหลายแนวทางนะคะ ช่องเรานะคะ มาลุ้นกันนะคะ คืนนี้นะคะ มันจะมาตัวนี้ไหมนะคะ แนวทางของเราเนาะเราเอ่อลาวพัฒนานะคะ มันจะมาสูตรของวันที่ยี่สิบสี่นะคะ เล่นทั้งวันของยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าดีนะคะ ทุกคนเนาะรุ่นค่ะรุ่นทิพย์กับรุ่นค่ะ หลายตัวนะคะ ที่เหลือเราก็ลุ้นตัวที่เราซื้อด้วยนะคะ แล้วก็ลุ้นทิปตัวที่ไม่ได้ซื้อด้วยนะคะ เอานี่ดาวีเมื่อคืนนี้นะคะ อาจารย์ก็หลุดไปนะคะเจ็ดสี่หกแปดห้านะคะ ดาวีนะคะ มาออกลาวสตาร์ลาวสตาร์มาออกดาวีนะคะศูนย์สองนี่ตัวนี้เลยสามสองศูนย์สี่แปดนะคะสามสองศูนย์สี่แปดห่วยบ่แม่นลาวพัฒนาสิออกแปดสี่แปดหาบ่แม่นเลขพี่บาสิมาอีหลีบ่ค่ะแปดไหมมันเขียนแปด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 โอ้บ่แม่นแปดสี่แปดห้าสิมาอีหลีบ่เหอะเอาจักแล้วเห็นดาวมันออกเนาะแอดก็เดาไปทั่วทีบนี่แหละค่ะทุกคน ช่วงนี้เหลือไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ บางทีถูกก็ได้ซ่อมนะคะทุกคน ถือกระบบวกแล้วงวดก็ได้ ยังไม่ทันได้กรีดได้การ์ดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ต้องเข้าแบบเต็มจริงจังๆนะคะ ทุกคน จักงวดใดบ่ ไม่ได้แบบจังๆมาหลายงวดแล้วนะคะ ได้แต่กระปิดกระปอดนะคะ บางงวดก็ได้ซ่อมนะคะ เอารอลุ้นคืนนี้แหละค่ะ สองทุ่มครึ่งนะคะ เอามาดูกันวันนี้แอดให้แนวทางตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคนเนาะ มีของอาจารย์ปัญญาของแอดนะคะ อ่า สีลาวเช้าของเรานะคะ แอดก็ทำให้ดูตลอดเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน สีลาวเช้านะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด จ้ะ เอาแคปเอาเลยจ้ะค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ สำหรับแนวทางของเรานะคะ สากกระเบือยันเรือรบนะคะ ทุกคนว้ายหลายแนวทางค่ะสองเฮาเข้ามารับชมรับฟังได้ตลอดเลยนะคะ ท่านที่ว่างๆนะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ รายละเอียด เอาแคปเอาเลยนะจ๊ะทุกคนสายหุ้นคืนนี้นะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ เน้นหุ้นดาวโจนส์นะคะ ทุกคนนี่เนาะสีลาว สีลาวเช้าของเรานะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ เน้นหุ้นดาวโจนส์ของเรานะคะ ทุกคนนะคะ เน้นหุ้นดาวโจนส์ดาวนี่นะคะ เอาแคปเอาจ้ะ แอดกำลังมีความสุขในการบีบสิวนะคะ เอาแคปเอาระบบสายสอยดาวก็นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เลขคือต่ำๆเถอะเนาะมันสิแม่นอยู่บ่ค่ะ สายสอยดาวคือนี่แอดสิรอดอยู่บ่จ้ะ เอาว่ากันไปนะคะเออตัวนี้สวยนะคะ สี่ห้าหก นะคะ ทุกคนนี่ สี่ห้าหก นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะคะ ทุกคนนะคะ เลขชุดก็ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม นะคะ สี่สี่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะคะ ไม่ใช่มันจะออกในเลขชุดนี่บ่ค่ะ เอานะคะแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ นี่เลขธูปนะคะ เลขธูปนี่แปลงได้เยอะนะคะสามเจ็ดแปดสวยสวยๆนะคะ นี่แปลงได้เยอะเลยนะคะธรรมะเลขธูปได้ไหมเนาะเลขธูปไม่แตกนานแล้วนะคะ แตกเลขธูปได้นะให้ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวมาได้เฮงได้ปังนำกันค่ะทุกคนเอาลองดูนะคะ จะได้มีเงินกินเงินใช้กันนะคะ ถ้าแตกเลขธูปนี่ว่าปิดซอยเลี่ยงเลยค่ะทุกคน แต่สามรู้สึกว่าสามมาบ่อยนะคะ ช่วงนี้เนาะ เอาอีหยังแบตมืดหรือบ่เฮ้ยยังไม่ทันได้ใช้ขนาดนั้น แบตมืดไว้ค่ะ เอานี่มาดูของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนอาจารย์ปัญญางวดวันที่นะคะ คืนนี้ค่ะทุกคนนะคะ ของคืนนี้วันที่ยี่สิบสี่นะคะหนึ่งสองค่ะ อาจารย์ให้หนึ่งสองนะคะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสองแปดสองเก้าสองหนึ่งนะคะสามสองแปดสามสองเก้าสี่สองแปดสี่สองเก้านะคะอาจารย์เน้นที่สองแปดสองเก้านะคะสำหรับดาวีลาวสตาร์นะคะ อาจารย์เน้นไปที่เก้าศูนย์นะคะเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์นะคะศูนย์สามศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์สามศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะนะคะ นี่นะคะ เน้นไปที่ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะทุกคนนะคะแคปเอาจ้ะ อันนี้ลาวสตาร์นะคะ ของอาจารย์ปัญญาวันที่ยี่สิบห้านะคะสามตัวก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคน วันนี้วันอะไรวันพุธนะคะทุกคน เอาแคปเอาเลยนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อทุกคนนะคะเอาท่านที่อยากสนับสนุนนะคะ อาจารย์ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า